คนบ้านกระโทกนะพอกระเทินกะว่าหนุ่มราชสิมาหน้าตาไม่น่าดูแกเลยทิ้งฉันไปนั่งเก่งใครก็ไม่รู้เขาว่าบ้านเขาอยู่แถวอำเภอสาทร ดูทั่วดูทั่วแกหักอกฉันได้ฉันเจ็บที่ตายแกก็ได้ไม่อ่อนสอนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่คืนติดบนหัวนอนว่าแกเป็นคนหลายใจ
เม่เม่
ใครจะไปรู้เราว่าแกชอบคนรูปหล่อที่โกโคราชมสปวชมสายปากไม่หวานบ้านจน
เก๋เก๋
ก็เลยโดนปลงใจโอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง
งานสังสรรค์ meeting นะครับของ น้องบุญเหลือ
ดูทั่วดูทั่วแกหักอกฉันได้ฉันเจ็บที่ตายแกก็ได้ไม่อ่อนสอนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่คืนติดบนหัวนอนและแกเป็นคนหลายใจ
ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับสำหรับน้องเดช ลมวัวไปสองตัวนะครับเนี่ย
ดูทั่วดูทั่วแกหักอกฉันได้ฉันเจ็บที่ตายแกก็ได้ไม่อ่อนสอนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่คืนติดบนหัวนอนว่าแกเป็นคนหลายใจ
เจ้าของบ้านนะครับเนี่ยเจ้าของบ้านเสียเดชเสียเดช นี่ ครับเพื่อนแม่แก้พี่อ่ะ ครับ
ใครจะไปรู้เราว่าแกชอบคนรูปหล่อที่โกโคราชมสปวชมสายปากไม่หวานบ้านจนก็เลยโดนปล้นใจโอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง โอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง โอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง ดูถูก
ขอเสียงปรบมือนะครับ